สวัสดีครับ ตอนเราจะช่วงเวลาของรายการ
ชุมทางเพลงใต้ค่ะทุกวันศุกร์นะคะเวลาบ่ายสามโมงครึ่งค่ะ
ครับกับรายการชุมทางเพลงใต้รายการชุมทางเพลงใต้สามโมงครึ่งถึงสี่โมงทุกวันศุกร์ครับกลับมาพบเราสองคนในช่วงของชุมทางแห่งเสียงเพลงชุมทางแห่งความสุขกับน้องออม
ใช่แล้วค่ะแล้วก็เป็นชุมทางแห่งรอยยิ้มด้วยนะคะเพราะว่าในรายการชุมทางเพลงใต้ค่ะเราเปิดเพลงเพราะๆเพราะมากๆพี่บักเรียง
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าเป็นเพลงที่คุณผู้ชมทางบ้านนะคะโทรศัพท์ข้อเข้ามาค่ะ
ครับก็อยู่กับชาวเรียกว่าชาวชุมทางเพลงใต้มายาวนานปีนี้ก็ปีที่เท่าไหร่เลยน้องออม
ปีที่ได้นะ
ครับ
ปีที่หกปีที่เจ็ดประมาณนั้นนะคะ
เออเกือบสิบแล้วค่ะเออ
อ๋อ ไม่ อ๋ออ๋อค่ะก็ได้ค่ะ
ก็ตอนนี้ห้าเป็ดแล้วนะแม่ปีหน้าห้าเก้าอ่ะก็อยู่กันมาประมาณเก้าปีแล้วนะครับกับรายการชุมทางเพลงใต้วันนี้ก็มากันเหมือนเดิมกับเสียงเพลงที่ท่านผู้ชมข้อกันมากับน้องออม
อืม ใช่แล้วค่ะแล้วก็เพลงที่ข้อกันมานะคะก็รับฟังได้ค่ะทุกวันศุกร์นะคะสำหรับโทรศัพท์ที่ข้อเพลงนะคะถ้ามาโทรข้อมาได้ค่ะที่ศูนย์เจ็ดสามห้าห้าห้าสามหนึ่งค่ะ
อ่าศูนย์เจ็ดเจ็ดสามห้าห้าห้าสามหนึ่งแต่วันนี้นอกจากเสียงเพลงแล้วนะครับชุมทางเพลงใต้ชุมทางตรงนี้สถานีรถไฟมาจอดปุ๊บนะครับต้อนรับศิลปินเข้ามาในสถานี
ใช่แล้วค่ะมาพร้อมสถานีมาพร้อมรถไฟเลยพี่ว่าเกียงมาปูนปูนชึกกระชักชึกกระชักวันนี้มาแล้วค่ะกับหนึ่งวง
ครับ อ่า ครับก็ศิลปินมากันมากนะครับเมื่อวันก่อนนู้นวงนองน้องเอ้ยวงนี้นะวงชิว
วงชิวมากันทั้งหมดแปดคนนัดเนียน
อ่า <laughs> เออน้องแป้งก็มากันแล้วนะครับในช่วงของเดือนส่งท้ายของปีใหม่นี้วันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็มีทางด้านของน้องๆจากวง
<laughs> ค่ะ
วงนี้เชื่อเหลือเกินว่าน่าจะอยู่ที่ที่แถวแถวบ้านนาซ่านกับน้องออม
โอ้ย
เพราะว่าวงลังส่วน
ทาลังส่วนนี่ต้องเป็นชุมพรค่ะพี่บักเกียงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกับน้องๆวงลังส่วนนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะไปฟังเพลงกันก่อนค่ะกับเพลงต่อได้ของรักต่อได้ก็รักของเซาฮาค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ
ว่าก็คิดถึง วันนี้ก็คิดถึง ตอนเช้าก็คิดถึง ตกใจด้วยห่วงใย และว่าก็ยังรักวันนี้ก็ยังรักหมดหัวใจ ตอนเช้า ก็ได้ก็รักจริง
ฝันจนเกินตัว เรียกร้องอะไรได้ เมื่อหัวใจไปรักเธอไม่บอก เมื่อรักมันสุขงอมล้นหัวใจออก อยากบอกกับเธอว่าคิดถึงจัง ฟ้าที่เบื้องบน ส่งเธอลงมาให้ ชีวิตสดใสขึ้นทันตา ฟ้าเมตตามาแล้ว หัวใจก็รู้ว่า มันปรารถนาว่าจะรักเธอแรกว่าก็คิดถึงวันนี้ก็คิดถึงตอนเช้าก็คิดถึงตบท้ายด้วยห่วงใย แรกว่าก็เคยรักวันนี้ก็ยังรักหมดหัวใจ ต่อเช้าหรือต่อใดก็รักเธอ ฝันจนเกินตัว ไม่กลัวว่าไรค่า อยากบอกเธอว่าฉันไม่ปอง หัวใจเรียกหา ว่าจะครอบครอง อยากเป็นเจ้าของเธอได้ไหม แรกว่าก็คิดถึงวันนี้ก็คิดถึงตอนเช้าก็คิดถึงตบท้ายด้วยห่วงใย แรกว่าก็เคยรักวันนี้ก็ยังรักหมดหัวใจ ต่อเช้าหรือต่อใดก็รักเธอ
เรียกว่า
คิดถึง
วันเนี้ย
คิดถึง
เช้าเช้าละ
ถึง
แล้วก็
ต่อใดก็รัก
แรกว่าก็คิดถึงวันนี้ก็คิดถึง ตอนเช้าก็คิดถึงตบท้ายด้วยห่วงใย แรกว่าก็เคยรักวันนี้ก็ยังรักหมดหัวใจ ต่อเช้าหรือต่อใดก็รักเธอ ต่อเช้าหรือต่อใดก็รักเธอ ที่หุ่นไล่กากางแขนก็เพราะรอแฟนกลับมาวันเดือนผ่านไปทุกครา ตึงตรายังอ้าแขนรอไม่เคยเอ่ยปากใดใด สักคำก็ไม่ร้องขอ นับครั้งไก่ขันเฝ้ารอชินชาจนกาลืมกลัว
อ่านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
ชุมทางเพลงใต้
ค่ะ แล้วก็ขอต้อนรับน้องๆวงลังส่วนนะคะ
ครับแน่นอนครับวงนี้ต้องมาจากประจวบคีรีขันธ์แน่นอนเลย
จุม
อ่ะไม่ใช่ครับ
จุมพรจุมพร
<laughs> มาจากชุมพรครับชุมพร
อาชุมพรนะครับลังส่วนนี่อยู่ชุมพรนะ
ครับผม
อ่าใจชื่อวงว่าลังส่วนเลย
ครับ
โอ้วันนี้มาโมเดลเพลงนี้เพลงหุ่นรายการนี้ เป็นเพลงประจำเลยใช่ไหมครับ
คือเป็นศิลปินรุ่นพี่คนหนึ่งที่เป็น
อ๋อ
ไอดอลด้วยครับ
ครับเพลงของพี่เบาวีเนี่ยคุณรายการ
อ๋อ ไม่
ครับ
อืม ค่ะ <laughs> อ่ะเอ่อสิ้นเอ่อทั้งหมดของวงลังส่วนมีกี่คนคะ
มีทั้งหมดด้วยกันหกคนครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมรุ้งนักร้องนำวงลังสวนครับ
ครับผมนนท์มือกลองครับ
ครับผมนัดมือกีตาร์วงลังสวนครับ
อืม
ครับผมเกลียงลังส่วนนะครับเก็บมังคุดครับ
<laughs> ไปไปไปเก็บมังคุดต่อไปหน่อยไป
ลังส่วนมังคุดเลย นะมันด้วยกับรวมตัวกันมาตอนนี้มีเพลงเป็นของตัวเองหรือยังครับ
ครับตอนนี้ก็มีซิงเกิลเป็นซิงเกิลแรกนะครับชื่อเพลงว่าขานั่งขาเข้าครับ เป็นซิงเกิลแรกของวงลังสวนครับ
อืม
ครับวงลังส่วนจากอำเภอลังส่วนจังหวัดชุมพรนะครับ
อืม ค่ะ
ครับผม
อ่า
เปิดเพลงนี้มานานหรือยังคะขาหน้าขาเข้า
เพลงนี้ก็เพลงปล่อยลง YouTube มาประมาณอ่าเกือบสามเดือนแล้วครับแล้วก็ตอนนี้เพิ่งปล่อย
อืม
เอ็ม วี ออกไปเมื่อประมาณสิบวัน
ค่ะ
สิบวันได้แหละครับตอนนี้
การตอบรับเป็นปลื้มบ้างครับ
การตอบรับตอบรับนะครับก็ ตอนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอสมควรครับเพราะว่าตอนนี้ยอดวิวจำนวนคนเข้าไปดูก็ได้ถึงแสนแล้วครับแสน
อื
โอ้โ
ครั้งแล้วครับ
ม นี่ขนาดปล่อยแขกไม่กี่วันเอง
หนะครับ อ๋อต้องถามว่าวันนี้เนี่ยเมื่อเดี๋ยวเราขึ้นต้นรายการโดยเพลงของนักร้องต่างประเทศนะครับ
<laughs> ต่างประเทศได้
Saturday Fire รู้จักไหม
ปีเศร้าห้านั่นเอง
นั่นแรงเดียวกันนะครับกับเพลงตัวใดก็รักรู้จักไหมครับเพลงมาเดียว
ครับ ครับรู้จักครับรู้จักแบบ มาร์กเลยเลยครับเพลงนี้ครับ
อ่ารู้จักดี
อ๋อครับเห็นมาแนวเพลงคล้ายๆกันนะเป็นไรกับปีเราห้ากับนี้
ครับก็คือ ศิลปินคนนี้นะครับก็เป็นคนหนึ่ง ที่ว่ามีความสำคัญกับวงหลังสวนครับเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่าเป็นผู้ที่แต่งเพลงเพลงนี้ให้ครับ
อ๋อ
อ๋อนะฮะ
ก็เพลงขานั่งขาเข้าใช่ไหมคะ
ครับ
ครับผม
จากต่อได้กระรักนะครับมาเพลงนี้ขานั่งขาเข้า
ครับ เพราะว่าพี่เศร้าเป็นผู้เขียนเพลงผู้เขียนทำนอง
อืม
และก็เป็นผู้จัดการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอด้วยครับ
โอ้
อืม ไม่ไม่ต้องจ้างคนอื่นนะพี่เศร้านะเอาคนเดียวเลยครับรวยไปนะคนเดียว
นี่นี่นี่ตั้งแต่เอ็ม
ครับ
วี ของเองแล้วค่ะที่เป็นวันนี้
ครับ นั่นแหละเออเพื่อนไม่คบกับวันนี้แล้วทำเองเม็ดเลยอย่าไปบอกนะเออว่าพี่บอกเล่นนินทา
บ้า
ครับผม
ครับ เออ
แน่ๆก็ได้แน่แล้วค่ะพี่เศร้าเนี่ยแต่งเพลงให้แต่งทำนองให้ได้ลองเอ่อลองเพลงของพี่เศร้าสักนิดได้ไหมคะ
ได้ครับ ต่อได้ก็รักนะ
ค่ะ
ครับ
แรกว่าก็คิดถึงวันนี้ก็คิดถึงต่อเช้าก็คิดถึงตบท้ายด้วยห่วงใย แรกว่าก็เคยรักวันนี้ก็ยังรักหมดหัวใจ ต่อเช้าหรือต่อใดก็รักเธอ
จริงๆเพลงนี้นะครับไม่ค่อยเท่าไรหรอกครับที่ค่ายได้เนี่ยเพราะนักร้องหน้าตาดีแล้วครับ
โอ้ยอ่ะ ป้าก็ไปบอกพี่เศร้ากัน
<laughs>
ครับคิดว่าคงอาจจะชมรายการนี้อยู่ก็ได้
แรงกว่านี้แล้วเรียกพี่เศร้ามาคุยนี่เลยวะ
เออ เอาเลยครับลั่งหมอก่อนหน้านี้เอาการรวมตัวกันพอเราสักนิดหนึ่งก่อนจนว่าจะมีคนลังส่วนมาได้อ่าวง
อืม
วงลังส่วนครับ
ลังส่วนมาได้วงลังส่วนมาได้นะครับเราทำไรกันมาบ้างแล้วก็ชอบเพลงแนวไหนแล้วมาร่วมกันได้ปันปลื้อครับ
ครับก็ก่อนที่จะมาเป็นวงลังส่วนนะครับก็เริ่มเด็กๆเลยก็ตอนนี้ก็กำลังศึกษาเป็นนักเรียนกันทั้งหมดเลยครับ
อืม
ค่ะ
เริ่มจากเป็น
อืม
นักดนตรีของโรงเรียนครับ
อ๋อ
เป็น
อืม
โรงเรียนได้บอกได้ไหม
โรงเรียนละแม่วิทยาครับอยู่ในอำเภอหนึ่งของจังหวัดชุมพรครับ
อ๋อ อ่าอยู่เคเคกำลังทวนถูกวันนะ
ครับก็อยู่เยื้องๆกันครับใกล้ๆกัน
อ่าถ้าไปถ้าไปจตุรัสนี่ถึงก่อน
ครับ
อ่าครับ
แล้วก็เล่นดนตรีของโรงเรียนชายชื้อของโรงเรียนออกงานโชว์ แล้วก็รับงานรับจ็อบนอกนะครับ
อืม
เป็นงานบวชงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่
เล่นแนวไหนกับ
งานแห่นาคเราก็ไปไปหมดครับ
เล่นระบง
ครับรำวงก็เล่นครับตอนนั้น
อ่า
อืม
ครับก็เล่นอยู่ได้ประมาณ สามปีครับ
ค่ะ
กับพี่ๆน้องๆในวงแล้วก็งานล่าสุดคืองานสุดท้ายก่อนที่จะมา มาเป็นวงลังส่วนก็คือไปเล่นงานกินเลี้ยงครับแล้วก็ งานนั้นก็ได้เจอกับแมวมองมีแมวมองตอนคืนนั้นเล่นไม่รู้นะครับไม่รู้ว่ามีแมวมามอง
อืม ค่ะ
อ๋อนี่แบบว่า
อ่ะ
ครับก็หลังจาก
น่าจะเป็นปลาย่างอยู่เนี่ยไม่หวัง
ครับก็หลังจาก
มอง
หลังจากงานนั้นก็ได้เจอกับผีคนหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ครับซึ่งก็เป็นดีเจครับเป็นดีเจชื่อดังของ จังหวัดชุมพรเลยครับ
อืม
ค่ะ
ครับชื่อว่า ดีเจนุ่มสหรัฐครับ
อืมครับพี่นุ่มสลัด
ครับ อดีตนักจัดรายการดีเจของอสมท
อ่าพี่นุ่มสลัดครับผม
ครับผม
พี่นุ่ม
และก็ได้เจอกันกับ
อืม
พี่นุ่มได้เข้ามาพูดคุยกับผมและก็พี่ๆน้องๆในวง
อืม
ครับว่า ผี พี่นุ่มเองส่วนตัวรักและก็ชอบในเรื่องดนตรีเหมือนกัน
ค่ะ
และก็พอผมก็เล่นมาก็อย่างว่าครับรักในดนตรีเหมือนกัน
อืม อืม
พี่นุ่มว่าสนใจไหมที่จะมาทำงาน
อืม
อืม
ทำงานร่วมงาน
เป็นวงขึ้นมา
ครับเป็นวงขึ้นมาเดินทางในเส้นทางแบบ สายนักดนตรีที่เป็นศิลปินอย่างเต็มตัว
อืม
ครับได้ยินคำพูดตรงนั้นก็ ซึ่งมัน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 เป็นความรู้สึกที่ว่าประทับใจครับประทับใจแบบ
เออเออเออคือเราไม่ได้เดินไปหาเขาเขาบอกเราด้วยความสามารถของเราเองนะครับ
ครับได้รับโอกาสตรงนั้นพี่นุ่มเข้ามาเปิดโอกาสให้กับผมและก็พี่ๆน้องๆในวง
เราไปเจอพี่โซ่ห้าได้บัน
ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องรอ
ครับ
พลือครับ
ไม่ต้องรอ
เจอพี่โซ่ห้าได้บันพลือครับ
<laughs> ครับก็เดี๋ยวนะครับก็หลังจากนั้นก็ได้ชื่อวงลังสวนเพราะพี่นุ่มอยู่วงลังสวนเราก็มา
เจอ
ค่ะ
เจอกันที่ลังสวนครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นไม่นานพี่นุ่มก็ได้ไป
อ๋อ
สื่อเพลง
ครับ
นำเพลงจากผีคนหนึ่งก็คือผีเศร้าผี
อ
อืม
เศร้าฮาครับเจ้าของผลงานเพลงแรงเจ้าเมืองครับ
ืม อืม
อืม
ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีของภาคใต้ครับ
ก็เลยกลายมาเป็นวงลังส่วนนะครับ
ครับ
โชคดีนะครับนี่ที่เจอกันลังส่วนนะครับนะนี่ต้องไปเจอกันที่แถวแถวลุ่มเร็ดเนี่ยคนลุ่มเร็ดกับน้อง
ชื่อว่า
เอาค่ะน่ารักทีเดียวนะครับกับน้องๆยักษ์เล่เลยครับน้อง
ยากแล้วก็ไปแล่เลยค่ะเพราะว่าน้องๆเนี่ยทำ เอ็ม วี มาแล้วโดยฝีมือของพี่เศร้าฮาเลยค่ะไปแลกกันค่ะกับเพลงขานั่งขาเข้าค่ะ
เฝ้ามองดูเธอเหมือนมีอาการหวั่นไหวเมื่อเขาเข้ามา เฝ้ามองดูเธอเหมือนจะเฉยชาหลบตาเหมือนจะหมดใจ ที่จริงแค่บอกแลงกันตรงๆว่าเธอจะมีคนใหม่ แต่เธอกลับทำเหมือนยังคล่องใจห่วงใยไอ้คนคนนี้รู้ว่าเธอลอกดอกไม่รักแล้วใส ไม่บอกหัวใจจะวาย เกือบตายเมื่อได้เห็นตำตา
จับได้คาหนังคาเขา ในเธอจะตอบยังไงคนเจ็บคือฉันใช่ไหม ใส่เธอถึงหน้าไม่อายแลงมาได้ แลงมาได้ ว่าไม่มีอะไร จบจบกันไปก็คงไม่พลือต่างคนก็ต่างเดินไป ไม่ต้องมาทำเหมือนยังคองใจห่วงใยไอ้คนคนนี้รู้ว่าเธอลอกดอกไม่รักแล้วใสไม่บอกหัวใจจะวาย เกือบตายเมื่อได้เห็นตำตา จับได้คาหนังคาเขา ในเธอจะตอบยังไงคนเจ็บคือฉันใช่ไหม ใส่เธอถึงหน้าไม่อายแลงมาได้ แลงมาได้ ว่าไม่มีอะไร
คนนี้ใคร ไม่ต้องมาทำเป็นรอบนอก
จับได้คาหนังคาเขา ในเธอจะตอบยังไงคนเจ็บคือฉันใช่ไหม ใส่เธอถึงหน้าไม่อายแลงมาได้ แลงมาได้จับได้คาหนังคาเขา ในเธอจะตอบยังไงคนเจ็บคือฉันใช่ไหม ใส่เธอถึงหน้าไม่อายแลงมาได้ แลงมาได้ ว่าไม่มีอะไร รู้ว่าเธอลอกดอกไม่รักแล้วใส ไม่บอกหัวใจจะวาย เกือบตายเมื่อได้เห็นตำตา จับได้คาหนังคาเขา ในเธอจะตอบยังไงคนเจ็บคือฉันใช่ไหม ใส่เธอถึงหน้าไม่อายแลงมาได้ แลงมาได้ ว่าไม่มีอะไร
โอ้โหนะครับเพลงนี้ ใช้ใช้ใช้น้องไหม
อืม
อ๋อคล้ายๆครับคล้าย
ไกลๆเอางั้นนะ
มันเลยครับมันเลยครับ
อันนี้ไทยทำอะไรที่จังหวัดชุมพรหมดเลยใช่
เออ
ครับที่อำเภอลังสวนจังหวัดชุมพรมาเลยครับ
ไหมคะ อืม
อืมกับพันธุ์พืชมั่งกับเพลงนี้ออกมิวสิกออกไปแล้วการตอบรับเอ่อมีโอกาสได้ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตมั่งหรือยัง
ก็มีมีเลยนะครับก็มีขึ้นคอนเสิร์ตที่อำเภอลังสวนครับแล้วก็เดี๋ยวอยากจะขอฝากแฟนๆรายการนะครับ
อืม
อืม
ครับ
ในในกันได้แล้วนะครับ
ค่ะ
<laughs>
ก็มีงานแข่งเรือประเพณีลังสวนครับ
ค่ะ
อืม
ครับก็วันที่ยี่สิบหกวงลังสวนเล่นงานเปิดเมืองกินฟรีครับ
ยี่สิบหกตุลาคมนี้
อ๋อ
ยี่สิบหกตุลาคมนี้ครับ
อืม โอเค
ก็
ตกใจนะครับนึกว่าไปนึกว่าไปแกล้งเรือ
ตกใจเลย
ครับ
<laughs> คิดว่าร้องเพลงกันแข่งเลยกันแบบนั้น
ก็ ครับ
เนี่ย
เป็นประเพณีที่มีมายาวนานครับ
อืม
และก็เป็น ประเพณีที่นี่เป็นประเพณีดั้งเดิมและก็เป็นทีเดียวที่ว่าเป็นให้กำเนิดกำเนิดประเพณีการขึ้นโค่นชิงธงนะครับประเพณีแข่ง
อืม
อ๋อ
เรือยาวครับ
คอหลังส่วนปีนี้กลองวันที่เท่าไหร่ครับน้อง
ครับ ตรงวันตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเป็นต้นไปครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ ก็อยากจะฝากแฟนๆรายการครับ
ไปเที่ยวกันได้นะ
ไปเที่ยวกันได้ครับ
ซึ่งน้องไปเล่นวันไหน
ครับ
เล่นวันที่ยี่สิบหกครับ
เล่นวันที่ยี่สิบหกเลย
อ๋อเดี๋ยวพี่บักเรียนจะไปวันที่กี่มา
ยี่สิบหกยี่สิบหกนี้ครับ ครับฝากแฟนๆรายการ
เออไปเตรียมตัวเล่เดี๋ยวคนเน้น
ครับผม
อ่
อ๋อ
เออน้องออมกะ
า
ครับรับรองครับว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวและก็บรรยากาศของ อำเภอลังสวนจังหวัดชุมพรครับ
อืม
น่าน่าน่าจะไปเที่ยวครับ
อ
อืมนะคืรับเราเห็นมิวสิกมาได้แต่เดียวแล้วกับเพลงที่ชื่อว่า
ม ขานั่งขาเข้า
ครับ
ขานั่งขาขาเข้านะครับเพลงนี้เมื่อที่บอกแล้วก็พี่เศร้าห้าเป็นคนเขียนให้นะ
อืม
ครับ
แล้วก็พวกเราวงลังส่วนเอามาร้องนะครับ
ครับ ครับ
พันธุ์บ้างครับนอกจากรายการชุมทางเพลงใต้เลยเรามีโอกาสได้ไปโปรโมท เพลงเพลงนี้นะครับที่ไหนบ้างตอนนั้นนี่
ครับก็ได้ไปโปรโมทนะครับอย่างที่บอกว่าในอำเภอลังสวน
อืม
อำเภอบ้านเกิดของตัวเองครับ
ครับ
แล้วก็ เมื่อวานเมื่อวานซืน
อืม ครับ
ไปสัมผัสวิทยุมา
อ๋อเดินไส้เลยนะครับตอนนี้นะได้
อื ม
ครับ
ออกวิทยุแล้ว
ครับของจังหวัดตรังครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มาต่อที่พัทลุง
ค่ะ
อืม
ครับแล้วก็มาวันนี้มาที่นี่ครับวันนี้มาได้ออกรายการทีวี
อืม อ๋อ
อืมครับ
รายการทีวีรายการแรกได้ไหม
ครับรายการแรกเป็นรายการแรกของวงลังสวนเลยครับ
อ๋อ
โอ้ครับ
อืม
แต่พอว่าดังเลยอย่าลืมรายการนี้นะครับก็มารายการเองนะ
<laughs> ครับผม
<laughs> เออครับ
หลังจากเพลงนี้เพลงขานั่งขาเข้าเรามีคิดไว้ไหมคะว่าต่อไปจะมีเพลงแนวไหนออกมาอีก
ก็มีครับมีมีแน่นอนครับ
อืม
ให้ติดตามครับก็เป็นเพลงแนวสไตล์นี้แหละครับ
ค่ะ
อืม
ลูกทุ่งเพื่อชีวิต
อ
ครับ
อืมเอาจริงๆนะปีบักเรียงนี่แหละนะครับน้องถ้าว่าเอาจริงๆก่อนที่จะมารวมวงเป็นคนลังส่วนรองวงโรงเรียนเนี่ยตัวน้องเองตัวนักร้องนำเองเราถนัดเพลงไหนครับแนวไหนครับ
ืม
ก็โดยส่วนตัวผมแล้วถนัดแนวเพื่อชีวิตนะครับ
อื
แนวนี้เลยนะครับ
ครับมาแนว
ม
ลูกถุงก็น่าจะได้ใช่ไหมครับ
นี้เลยครับ ลูกทุ่งก็มีได้ได้ได้ครับได้ครับ
ได้ใช่ไหมครับนั่นเลยฟังเสียงแล้วน่าจะมีลูกคอใช่ไหมครับ <laughs> โจได้คิดได้ไหมลูกถุง
ก็
อ่าอ่าข้อตะกี้
ลองดูครับ
เออ
ข้อตะกี้ ได้อยู่เร็วเลยแล้วนะครับ
สิบนิ้วพนม
เห็นไหมเห็นไหม
แล้วก้มลงกราบขอบารมี พ่อปู่ฤาษีผู้มีวิชา ให้เสียงกังวานหวานแวว ดังมีมนตรา ขอให้เมตตา มหา นิยม
โอ้
อืม
ขอบคุณครับ
สุดยอดเลยครับว่าแล้วไม่ผิดกับน้องออมโอ้น้ำเสียงวันนี้สุดยอดจริงได้ทั้งเพื่อชีวิตได้ทั้งลูกทุ่งนะครับ
ครับก็ <laughs> นิดหน่อยครับ
<laughs> การนี้
รองค่ะรองที่พันนี้เนี่ยเรารับงานดนตรีเนี่ยค่ะสามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับก็ได้ติดต่อได้ที่เบอร์นี้นะครับเตรียมปากกาเตรียมกระดาษได้เลยนะครับแฟนๆรายการครับ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้าครับย้ำอีกครั้งนะครับ
ครับ
ศูนย์ เก้า ห้า เก้า แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้าครับซึ่งเป็นเบอร์โทรของผู้จัดการวงครับหรือ
อืม
อ่า
พี่นุ่มครับ
ค่ะ
อ่าติดต่อพี่นุ่มได้นะครับอยู่หลังสวนนะครับไอ้น้องๆไป ร้องเพลงนะนะครับงานมีงานมหรสพที่ไหนนะครับมี
ครับ
อืม
คอนเสิร์ตมีเวทีที่ไหนก็ติดต่อน้องๆกันได้ด้วย
ครับผม
แต่ว่าถ้าอยากพี่บักเกรงอยากจะได้เพลงลงในโทรศัพท์ตอนนี้โหลดได้เลยยังครับ
ครับตอนนี้ก็มีรหัสดาวน์โหลดนะครับ
นะ
รหัสดาวน์โหลดนะครับดอกจันสี่เก้าหกแปดสี่เก้าโทรออกร้านศิลปินสี่สองหก ย้ำอีกครั้งนะครับ ดอกจันสี่เก้าหกแปดสี่เก้าโทรออกร้านศิลปินกดสี่สองหกครับ
อ่านะครับเรือเข้าไปเลยใน
อืม
YouTube นะครับก็จะมีรหัสขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ให้เราดาวน์โหลดไปในมือถือของท่านด้วยนะครับช่วยช่วย
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าสร้าง
น้องๆศิลปิน
อ่าถ้าว่าถ้าถ้ามาจะติดตามผลงานในที่ไหนบ้างคะช่องทางไหนบ้าง
ครับก็ตอนนี้นะครับติดตามได้ในช่องทางของ YouTube นะครับพิมพ์เข้าไปว่าวงลังสวนครับและจะ
อืม
เด้งขึ้นมาทันทีครับ
อ่านะครับกับเพลง
ขานั่งขาเข้าครับ
ขานั่งขาเข้านะครับเป็นซิงเกิลแรกของน้องๆเข้านะครับ
ครับ ครับมือกล้องว่าแล่แล้วช่วยแชร์ให้กันครับ
<laughs> เออนะครับ
ครับก็ทางช่องทาง YouTube นะครับก็ฝากแฟนๆรายการนะครับเข้าไปชมแล้วให้ช่วยกดติดตามวงหลังสวนด้วยนะครับชื่อช่องหลังสวน
อ่า ค่ะ
Channel นะครับ
อืม
ครับตอนนี้ก็มีผู้เข้าไปชมไล่วิวเลยนะครับเป็นแสนวิวเลยนะครับ
ครับตอน ครับตอนนี้ก็ได้ครับแสนวิวครับ
อ่าส่วนใหญ่ก็เป็นน้องๆในโรงเรียนทั้งเพเลยนะครับ
<laughs>
ไปโรงเรียนเพื่อนเคไอที่กดไอที่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวกันเล่นนะครับตอนนี้ก็พี่บ่าวเกลี้ยงเองก็ยังเคยรับชมเพลงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวย้ายน้องๆได้
ครับผม
เล่นเพลงนี้แล้วครับน้องออม
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าเล่นสดๆกันในห้องส่งแห่งนี้นะครับแล้วเราก็ต้องลากับวง ลังส่วนนะครับที่มาเยี่ยมรายการชุมทางเพลงใต้ขอบคุณมากที่มาเยี่ยมนะครับน้องๆขอบคุณ
ค่ะขอขอบคุณ
ครับขอบคุณ
มากครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ทิ้งท้ายกันด้วยเพลงของน้องๆนะคะมาเยี่ยมห้องส่งทั้งทีค่ะก็ต้องฟังเพลงสดๆนะคะเป็นสไตล์อะคูสติกค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะรายการชุมทางเพลงใต้ค่ะหมดเวลาลงแล้ว
จุ่มตามเพลงใต้เราสองคนแล้วกันน้องๆลาไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ลากับเพลง
ค่าหนังค่าเขาครับ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
เฝ้ามองดูเธอเหมือนมีอาการหวั่นไหวเมื่อเขาเข้ามา เฝ้ามองดูเธอเหมือนจะเฉยชาหลบตาเหมือนจะหมดใจ ที่จริงแค่บอกแลงกันตรงๆว่าเธอจะมีคนใหม่ แต่เธอกลับทำเหมือนยังคองใจห่วงใยไอ้คนคนนี้รู้ว่าเธอลอกดอกไม่รักแล้วใสไม่บอกหัวใจจะวาย เกือบตายเมื่อได้เห็นตำตา จับได้คาหนังคาเขา ในเธอจะตอบยังไงคนเจ็บคือฉันใช่ไหม ใส่เธอถึงหน้าไม่อายแรงมาได้ แรงมาได้ว่าไม่มีอะไร จบจบกันไปก็คงไม่พลือต่างคนก็ต่างเดินไป ไม่ต้องมาทำเหมือนยังข้องใจห่วงใยไอ้คนคนนี้รู้ว่าเธอลอกดอกไม่รักแล้วใส ไม่บอกหัวใจจะวาย เกือบตายเมื่อได้เห็นตำตา จับได้คาหนังคาคอ ในเธอจะตอบยังไงคนเจ็บคือฉันใช่ไหม ใส่เธอถึงหน้าไม่อายแรงมาได้ แรงมาได้ ว่าไม่มีอะไร ชาดาดาดา ดา ดา ชาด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 า ชาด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 า จับได้คาหนังคาเขา ในเธอจะตอบยังไงคนเจ็บคือฉันใช่ไหม ใส่เธอถึงหน้าไม่อายแรงมาได้ แรงมาได้จับได้คาหนังคา เขา ในเธอจะตอบยังไงคนเจ็บคือฉัน